เอาละครับวันนี้อยู่กันกับ Deck Scoia'tael นะฮะ กับ Ability Guerilla Tactics อันนี้จะเป็น Ability ที่ขยับแล้วก็ทำ damage ได้เพิ่มเลือดได้อะไรเงี้ยนะฮะ เนื่องจากว่าการ์ดของผมเนี่ยยังไม่เยอะมากยังเล่นอะไรมากไม่ได้นะฮะ ก็จะเล่นอะไรที่แบบว่า starter ไปก่อน แล้วล่าสุดนี่ก็มี patch ใหม่เข้ามานะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรคืออะไร ก็ยังมือใหม่อยู่อ่ะรอบนี้ฮะเจอกับ Nilfgaard ฮะ
There is but one punishment for traitors.
ไม่ แน่ใจว่า Ability ของเขานี่อะไรนะ เดี๋ยวลองไปเช็คดูฮะสามารถ boost ให้ unit ได้นะฮะ2แต้มแล้วก็พอชาร์จหมดนะฮะเขาก็สามารถเลือก Soldier มาไว้บน top สุดทำให้ในรอบต่อๆไปก็จะได้การ์ด Soldier เนาะอ่ะสำหรับ deck ของผมฮะวันนี้ตอนนี้เรามีพระเอกละก็คือตัวที่ขยับและทำ damage ฮะเดี๋ยวเอาให้ดูกัน แล้วก็กับดักอีก 2 ใบ งั้นเดี๋ยวรีใบนี้ออกไปแล้วกันฮะโอเค ได้มาไม่ดีเท่าไหร่เลยไม่เป็นไรฮะฝั่งเขาได้เริ่มก่อนเราอาจจะเอาใบนี้ไปเปิดแล้วก็ boost ตัวเองได้เหมือนกัน แล้วรอบแรกครับเขาเปิดมาเป็น Magnet Division จะสามารถ boost ตัวเองได้ทุก turn นะฮะ ถ้าในแถวนั้นมี unit ตัวนั้นตัวเดียว แล้วเราก็มีแบบว่า ability ในการเคลื่อนย้ายแถวนะฮะ แต่จะยังไม่ใช้แล้วกัน เดี๋ยวเอา Raven Skirmisher ไปสับหัวแล้วกันนะฮะ เพราะว่าสับไม่ตายเราจะได้ boost ดึก เพราะว่าดูจากการ์ดตอนนี้แล้วฮะ มันขยับไปก็เท่านั้น แล้วก็ทำอะไรไม่ได้นะฮะกำจัดยังไม่ได้ก็คงต้องปล่อยไปก่อน แล้วเขาก็ใช้ ability เลยฮะ ใช้ปุ๊บก็จะได้ boost มา 2 แต้มนะ แล้วเดี๋ยวจบ turn เขาจะได้แต้มหนึ่งเราก็ยังฆ่าเขาไม่ได้อยู่ดีนะฮะ อ่ะ รอบนี้เขาลงมาเป็นการ์ดที่มี tag แปลกๆนะฮะ อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆ ไม่เคยเล่น Nilfgaard เอาไว้เดี๋ยวได้เล่นก็จะลองมาอธิบายให้ดูนะฮะ เดี๋ยวลงใบนี้ไปก่อนฮะทำ damage 3 ให้เหลือ 1 แล้วเดี๋ยวเรามีการ์ดเก็บอีกใบหนึ่งอาจจะไม่ต้องขยับก็ได้นะฮะ รอบนี้เขาลงมาเป็น Thirsty Dame ตรงนี้ก็จะ boost ตัวเองเมื่อศัตรูได้รับ status นะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันไม่เคยใช้
A superb specimen, truly.
เป็นฝ่ายที่ผมไม่เคยเล่นเลยนะฮะสำหรับ Nilfgaard เดี๋ยวเราอาจจะลงเป็น Elven Scout ตรงนี้ฮะ ก็เมื่อลงไปแล้วเราลงการ์ดกับดักต่อ การ์ดกับดักทำงานก็สามารถ boost เองได้ 2 แต้มนะฮะ ยังกำจัดตัวนั้นไม่ได้ เพราะว่าผมยังไม่อยากใช้ ability นะฮะ อาจจะยังเก็บไว้อยู่ และการ์ดขยับก็มีอยู่ เก็บไว้ใช้ในรอบท้ายๆดีกว่า ตอนนี้รู้สึกว่าโอเคฮะ ผมว่าจะยอมละ เดี๋ยวปล่อย trap สัก 2 ใบ แล้วลองดูฮะว่าแต้มจะตามเยอะไหมฮะ ถ้าตามเยอะเราจะไม่เล่นต่อ รอบนี้เขาก็ลงมาเป็นการ์ดโจมตีนะฮะ deploy ปุ๊บทำ damage 2 และเมื่อมี barricade ฮะ ลง Soldier มาอีกก็จะสุ่มทำ damage 1
Never miss, even at full gallop.
โอเคฮะ ผมว่าน่าจะตามเยอะแหละ แต่การ์ดในมือเราก็ยังเยอะนะฮะ เดี๋ยวเราจะเคลียร์กันก่อน เล่นกับดักนี่แหละฮะ เอาไปสัก 2 ใบ แล้วเดี๋ยวทำ damage เป็นแถว แล้วในรอบต่อๆไปเราจะไม่มีกับดักแล้วนะฮะ เราจะเน้นขยับขยับแทน ออกมาเป็นการ์ด Recruit ครับ ตรงนี้สามารถ boost เพื่อนร่วมทีมได้ 3 แต้มนะฮะเนี่ยฮะตามไม่ทันแน่ๆแหละ แล้วอย่างที่บอกฮะพอกับดักเราทำงานนะครับ Elven Scout ของเราก็จะทำงานเหมือนกันอ่ะกับดักอีกใบหนึ่งฮะ จริงๆเราควรลงใบนี้ก่อนนะ ผมลงผิดไปนิดนึง เพราะว่ามันใช้เวลากว่าจะเปิดฮะ2รอบ ซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าเราอาจจะต้องเสียการ์ดอีกใบหนึ่งฮะเพื่อจบ turn โอเคฮะ ช่างมัน และดูเหมือนว่าเขาก็จะ boost แล้วก็น่าจะจบแล้วแหละ ผมว่าแต้มทิ้งห่างขนาดนี้ฮะ เขาน่าจะไม่เล่นต่อ รอบนี้ก็อาจจะเป็นรอบสุดท้ายของเขานะฮะ ออกมาเป็น Slave Infantry ฮะ เมื่อ deploy ลงมาจะสามารถเปลี่ยนการ์ดอะไรก็ได้นะ เป็น Slave Infantry เหมือนกัน ตรงนี้ผมสามารถจบเลยก็ได้นะ เพราะยังไงก็ตามไม่ทันนะ แต่เดี๋ยวเสียดายกับดักที่ลงไปอ่ะ ขอสักนิดนึงแล้วกันนะ เรียกได้ว่าแถมแสดง ability ให้ดูกันเนี่ยฮะ ขยับมาปุ๊บเป็นแถว แล้วเดี๋ยวกับดักเราจะทำงานนะฮะ เมื่อจบ turn นี้ ผมก็ต้องลงการ์ดอีกใบฮะ ก่อนจบครับ ก็ boost เพื่อนมาอีก 2 แต้ม และกับดักก็เปิดทำงานฮะทำ damage เป็นแถว 2 แต้ม ซึ่งถ้าไม่ติดเกราะเมื่อกี้นะฮะ มันน่าจะได้ 10 point อ่ะ แต่ติดเกราะฮะ โอเคฮะ ฝั่งเขาผ่านแล้วนะฮะ เราก็ไม่เล่นต่อฮะ ต่อให้ตามได้ก็จริง แต่ไม่ตามดีกว่า เสียดายการ์ด ไม่เป็นไรฮะ ของเล่นเรายังอยู่ฮะ ability ก็เหลืออีก 2 ครั้ง และการ์ดขยับก็มา 2 ใบแล้วตอนนี้ กับดักก็มาอีกใบหนึ่งนะ เดี๋ยวเอา special ออกไปดีกว่าฮะ อ้าว ล็อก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 จำเลยจำเลย อ่ะออกมาเป็นการ์ดโจมตีฮะ โอเคครับ ก็ดีเหมือนกันแต่เจอกับ Nilfgaard ผมว่าน่าจะเจอล็อกเยอะอะ ability ของเขาก็ 2 ฝั่งเราก็ 2 นะ แล้วรอบนี้เขาเริ่มก่อนฮะ ลงมาเป็น Nilfgaardian Knight ลงมา 7 แต้มเลยไม่ boost ด้วย เป็นการ์ดเปิดที่ดีมากๆฮะ ซึ่งเราอาจจะยังไม่ต้องเอาการ์ดไปโจมตีก็ได้ เดี๋ยวเราเปิดกับดักไปก่อนแล้วกันนะฮะ เราจะเน้นๆโจมตีเฉพาะตัวที่บอกว่ามี ability นะ ตัวที่ boost ตัวเองได้ทุกรอบอะไรอย่างเงี้ยฮะ ตรงนั้นค่อยน่าโจมตีหน่อย เจอการ์ดแบบนี้ก็ช่างมัน เรียบร้อยครับ เสร็จไป1ล็อกฮะ พยายามบีบๆให้เขาลงการ์ดล็อกมาก่อนนะ ซึ่งใน Nilfgaard เนี่ยมีเยอะมากๆเลยที่มีสถานะล็อกนะฮะ ถ้าเราเอาการ์ดโจมตีลงไปเลยเนี่ยโดนล็อกแน่ๆ แล้วก็เดี๋ยวเราลงมาเป็นการ์ดหลักของ ability ของเราเลยแล้วกันฮะ Vrihedd Brigade ตรงนี้สุ่มทำ damage 2นะฮะ และยิ่งขยับก็ยิ่งทำ damage เนื่องจากใบอื่นฮะมันค่อนข้างเสียการล็อกฮะ เอาใบนี้ลงไปก่อน แล้วเขาก็ลงมาเป็นการ์ดที่ boost ตัวเองได้ทุกรอบนะฮะ เพราะงั้นการ์ดใบนี้ผมจะล็อกเลยนะฮะ เมื่อ Play Unit ก็จะ boost self 1แต้ม โอเค ล็อกเลยฮะ เพียงเท่านี้เขาก็จะ boost ไม่ได้แล้วนะฮะ แล้วก็จบ turn มาอีกแล้วครับ Crossbowman ฮะ ลงปุ๊บ damage 2นะฮะ โอเคฮะ อย่างน้อยตัวหลักของเรายังไม่ตายนะ เดี๋ยวเราจะ boost ฮะ แล้วฝั่งเขาก็ใช้ ability ด้วยอาจจะพยายามใช้ให้หมดในรอบนี้หรือเปล่าฮะ รอบต่อไปเขาจะได้มีการ์ด Soldier ขึ้นมาบน top สุด โอเคฮะ ถึงเวลาเอาคืนบ้างแล้วฮะ เดี๋ยวเราลงใบนี้ลงไปฮะ วางในแนวหลังก็สามารถขยับ unit ของเราได้ฮะ พอขยับ Brigade ของเราฮะ ก็จะสุ่มทำ damage 2 และเราก็ขยับด้วย Ability อีกครั้งหนึ่ง boost 2ด้วยทำ damage ด้วยเนี่ยฮะ การ์ดหลักของผมฮะ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็8-8 ละ แต่เสียดายฮะ สุ่มตัวที่ไม่ต้องการเลย อยากได้ตัวที่มีเกราะตรงนั้นฮะ ถ้าเขามี barricade อยู่ เขาสามารถสุ่มตีได้ทุกรอบนะฮะ เมื่อเล่น unit Soldier โอเคฮะ ability เขาหมดแล้วนะฮะ เขาก็สามารถเลือกการ์ด Soldier ของเขาเนี่ยมาไว้บนสุดแล้วก็เล่นในรอบต่อไปได้นะฮะ นี่คือ ability ของเขา และในรอบนี้ครับเขาก็ลงมาเป็น Standard Bearer ตรงนี้สามารถ boost ตัวเองได้ถ้าฝั่งเรามีการ boost unit นะฮะ แต่เราไม่มีเพราะงั้นแล้วเราจะมาโจมตีกันต่อฮะ โดยการขยับเหมือนเดิมฮะ วางแนวหลังแล้วก็ขยับฮะ ส่วนอีก 2 ใบเนี่ยผมอยากจะเก็บไว้ใช้ในรอบต่อไปอ่ะ ซึ่งไม่รู้เขาจะยอมไหมนะรอบนี้เราก็แพ้ไม่ได้แล้วด้วยฮะ เพราะงั้นเดี๋ยวจัดเลยแล้วกันนะฮะ 14-10 ละ จะเล่นต่อมาอีก 2 ใบ จริงๆตามอยู่แค่ 4 แต้มก็ไม่เยอะนะฮะ เขาสามารถเก็บ 2-0 ได้ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าการ์ดเขามีอะไรบ้างนะฮะ รอดูกันดีกว่า มาอีกแล้วครับ Slave Infantry ฮะ ตรงนี้สามารถเปลี่ยนการ์ดอะไรก็ได้ฮะ ให้เป็น Slave Infantry ฮะ ก็จะได้มาอีก 2 แต้มนะ เพราะว่าเมื่อกี้เหลือ 2 แต้ม อ่ะ ไม่ได้เก็บแล้วฮะ
Swords I smile at, weapons laugh to scorn.
ต้อง สู้แล้วฮะ เพราะว่าเรา แพ้ไม่ได้อะจริงๆการ์ดที่ผมเล่นนี่คือไม่บอกอะเล่นตอนนี้เลยนะฮะ เพราะว่ามันเหลือรอบแค่รอบเดียว โจมตีได้แค่ครั้งเดียว บอกเลยว่าโคตรไม่คุ้มฮะ และใบสุดท้ายของเขาก็เป็น Treason เก็บการ์ดของเราไปได้นะฮะ แล้วก็ผ่านตามอีกแค่ 3 แต้มฮะ ก็ต้องลงไปนะฮะ อ่ะหมดมือเหมือนกัน ชนะไป 2 แต้มครับ เข้าสู่รอบที่ 3 ครับ รอบสุดท้ายฮะเขาได้เปรียบนะ เขาได้เลือกการ์ด Soldier ส่วนเรา ability หมดแล้วนะฮะ ก็ได้ special มา 2 ใบและการ์ดยืน 1 แต้มเอามาทำมะเขืออะไรฮะ โอเคฮะ ได้มิเลนมาตรงนี้ได้การ์ดยืนอีกใบหนึ่งไปฮะ โอ้โห Wolf และเราก็ได้ลงก่อนด้วยก็ต้องส่ง Wolf ไปฮะไม่ได้ทำ damage ด้วยครับ เสียไปฟรีๆเลยฮะ2 point ที่ควรจะได้มา ออกมาเป็น Unnumbered Pikeman ฮะตรงนี้สุ่มทำ damage ทุกรอบนะฮะ ไม่เป็นไรฮะ เรามีมิเลนเก็บอยู่ทำ damage 4พอดีกันเลยไปครับ อย่าเอาไว้ฮะ เก็บไปเลยครับ
Yes, Tuan.
แล้วใบสุดท้ายของเราก็ Thunder นะฮะ ไม่รู้ว่าจะได้ผ่าคุ้มค่าหรือเปล่า มาอีกใบฮะ Unnumbered Pikeman คุ้มค่าอยู่นะฮะสำหรับ Thunder ของเรา แต่เราก็จะเสียไปอีก1 point ฮะโอ้โหเนี่ยฮะ ได้ผ่าก็จริงแต่ตามอยู่แค่ 4 แต้มอะแล้วใบสุดท้ายอะไรก็ไม่รู้นะฮะ โอ้โห แบบเป็นไปได้เหรอที่จะชนะ เป็นไปได้วะ <laughs> Thunderbolt ฮะ ลงมาไม่มีแต้มนะฮะ เอามา boost ได้ ซึ่งฟลุกจริงๆ ชนะไปแบบงงๆ ดวงดีละมั้ง ได้มิเลนมาได้ทันเดอร์มากำจัดหมดเลย 2 ใบ ซึ่งถ้าไม่ได้ 2 ใบนี้ฮะผมว่ายังไงก็แพ้ฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันในคู่ที่ 2 นะครับ ซึ่งในคู่ที่ 2 นี้ก็เจอกับ monster ฮะ เป็น ability boost การ์ดในมือนะฮะ8แต้ม ผมก็ยังคงใช้ deck เดิมนะฮะ การ์ดก็ยังคงเดิม แต่เจอ monster แบบนี้ฮะ ตัวใหญ่ๆแบบนี้ไม่แน่ใจว่าจะสู้ไหวหรือเปล่านะอ่ะรอบแรกครับเราลงก่อนฮะ มี Elven Scout อยู่ 1 ใบ กับดัก 1 ใบ อาจจะหากับดักเพิ่มฮะ มา boost ให้ Elven Scout เราเอา Panther ออกไปอ่ะได้มาอีกใบนึงฮะ กับดักขออีกใบหนึ่งครับ โอ้โห ออกมาเป็น Wolf เอา Wolf ออก เป็นการ์ด special ฮะ แต่เจอ monster แบบนี้ฮะ มันไม่ค่อยน่าโจมตีเท่าไหร่ บางทีมันมี Death Wish นะ เดี๋ยวผมลงเป็น Elven Scout ไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราค่อยตามด้วยกับดัก
You shall taste of your own medicine.
Nekker ฮะ Nekker มีสถานะหรือ tag ที่เรียกว่า Try นะฮะ มันสามารถ boost ตัวเองได้ถ้าเล่นการ์ดที่มีแบบว่าแต้มเยอะกว่าตัวของมันนะฮะ ซึ่งตอนนี้มี 1 แต้ม เพราะงั้นเก็บได้เก็บเลยฮะ ไม่ให้ boost พอดีเลยฮะ มีการ์ดใบนี้ฮะทำ damage 2 แต้มฮะ แต่ถ้าวางด้านหลังฮะ ก็แจกไปคนละหนึ่งครับ เรียบร้อย ซึ่งในรอบนี้เขาก็ลงมาเป็นอัสปอร์ฮะ ตรงนี้ deploy มาทำ damage 2นะ แล้วก็ถ้าฆ่าเขาก็จะโดนอีก 2 นะฮะเนี่ยฮะ เจอกับ monster สายโจมตีก็จะลำบากหน่อยๆอ่ะ ไปฮะ กับดักไม่แน่ใจว่ารอบต่อไปจะเจอ Death Wish อีกไหม ออกมาเป็น Drowner ฮะทำ damage 2เหมือนกันแล้วก็ขยับได้ด้วยนะ โอเคฮะ ก็ใช้ได้อยู่ เขามีสถานะ Pride นะกำจัดไปเลยยิ่งดี นี่ก็คิดหนักฮะว่าจะลงกับดักต่อไปดีไหม <laughs> เพราะว่าถ้าลงไปปุ๊บ มีแค่ตัวเดียวอ่ะยังไงก็ไม่คุ้ม แต่แต้มเราก็ค่อนข้างห่างแล้วนะฮะ อาจจะลงไปเก็บเพื่อเอาแต้มในรอบนี้ แล้วเดี๋ยวเก็บการ์ดหลักๆ ไว้เล่นในรอบต่อๆไปอ่ะลองดูฮะว่าจะได้เรื่องไหม เนี่ยฮะมาอีกแล้วครับ Death Wish ฮะ เมื่อถูกกำจัดก็จะทำ damage 4เลยอ่ะ โอ้โห รุนแรงครับภัยของผมนี่สายโจมตีเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวเอาไอ้นี่ลงไปแล้วกันนะ จริงๆมันเป็นการ์ดที่ดีมากๆนะฮะเขามา combo กับตัวหลักของเราได้เลยฮะ ยิ่งขยับยิ่งได้ boost แล้วตัวหลักของเราก็ทำ damage นะยอมไปฮะ ไม่มีตัวเลือกจริงๆฮะ แล้วกับดักก็จะทำงานฮะ สุ่มโดน damage อีก 2 แต้มฮะเหมือนกับไม่ได้ boost รอบนี้ครับออกมาเป็นเมลอนฮะ ตรงนี้สามารถเลือกใช้ Ability Death Wish ของเพื่อนร่วมทีมได้ฮะ โดนไปอีก 4 แต้ม และเพื่อนก็ไม่ตายด้วย โอ้โห ดีมากเลย แล้วรอบของเราฮะ จริงๆผมมี Panther อยู่นะฮะทำ Breeding ได้ 4 รอบอะแต่มันมี 3 แต้มไม่คุ้มเลย แต่ก็ไม่มีการ์ดอะไรเล่นเลย ก็ต้องจำใจเล่นไปแล้วนะอ่ะแล้วก็ทำ Breeding ฮะให้ตัวหลังไม่มีผลอะไรนะครับ แล้วก็มา boost เดี๋ยวเราจะจบแต้มไว้แค่นี้ฮะ เพราะว่าเราจะเก็บการ์ดไปเล่นในรอบต่อไปนะฮะ รอบนี้อาจจะแพ้ก็ช่างมัน อาบายาก็มาฮะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมฮะทำอีก 4 แต้มครับ ใช้สถานะ Death Wish ของเพื่อนร่วมทีมได้ เนี่ยฮะทิ้งห่างแค่ 2 แต้มเอง ช่างมันฮะ ผมยอมแพ้ละ เพราะดูจากสถานการณ์แล้วนะฮะ ถ้าเราลงไปกำจัดตัวที่อยู่ด้านหน้าเนี่ย เราก็จะโดนอีก 4 แต้มไม่คุ้มเลย และการ์ดของเราก็มีแต่สุ่มทำ damage ด้วยนะฮะ มันเลือกเป้าหมายไม่ได้ เพราะงั้นแล้วฮะ ไม่เสี่ยงดีกว่า โอ้โห ผมว่าการ์ดนี้เป็นการ์ดที่ดีมากเลยนะฮะ ควรเก็บไว้ใช้ในรอบต่อๆไป แต่เขามาใช้ในรอบนี้ก็เสียของเลยครับแบบนี้ โอ้โห แล้วผ่านมาอ้าว ดูเหมือนว่า Breeding จะทำให้เขาสับสนนะฮะ ลืมหักลบคะแนน Breeding ไป ก็เลยชนะมา1แต้มแบบฟลุกๆกันอีกแล้ว <laughs> ถามว่าทำไมผมรู้ ผมเคยเป็นฮะ เคยกดผ่านแบบลืมหักลบ Breeding เนี่ยแหละ แล้วก็แพ้ ว่าของแบบนี้มันต้องเคยเป็นกันทุกคนฮะ ความผิดพลาดคือการเรียนรู้ โอเคฮะ ในรอบนี้เราสามารถเก็บ 2-0 ได้เลยนะการ์ดก็เยอะกว่าด้วย ของเล่นเราก็มีเยอะนะฮะ ตอนนี้เรามีการ์ด move การ์ดขยับอยู่ 3 ใบอ่ะ ability อีก 3 อันน่ะ คิดว่าน่าจะเก็บ 2-0 ได้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวลงไปนี้ไปก่อนดีกว่าฮะ สุ่มทำ damage 4แต้มนะ ทั้งตัวเองแล้วก็ทั้งศัตรูนะฮะ แต่ถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่ใช้ ability นะฮะ เพราะว่าฝั่งเขามี Death Wish ด้วย บางทีก็ไม่ควรฆ่าแล้วมันสุ่มฮะ ไม่ได้เจาะจงได้นะอาร์สปอร์มาเนี่ยฮะ อย่างที่บอกครับบางทีเราก็ฆ่าไม่ได้นะ แล้วเราก็จะโดนมา 2 แต้มนะ โอเคฮะ ไม่เป็นไร ผมว่าผมมีการ์ด boost อยู่นะฮะ เนี่ยครับ เราใช้ใบนี้วางแนวหลังฮะ boost ขึ้นมา แต่ถ้าวางแนวหน้าจะทำ damage 2 แต้มนะ ซึ่งไม่คุ้มเลย เพราะว่าเขามี Death Wish นะ เราก็จะเจ็บเองด้วยนะฮะ แล้วก็จบ turn และ ability ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ใช้แล้วฮะ โอเคฮะ ไม่เป็นไร เราไม่ใช้อยู่
I do not mince words.
แล้ว โดนล็อกไปแล้ว ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ เขาล็อกแล้ว เราจะได้ไม่ต้องกังวลฮะ เวลาจะเล่นการ์ดหลักๆของเรา เพราะว่าตอนนี้มันไม่มีอะไรจะลงแล้วฮะ มันจำเป็นต้องลงแล้วครับ ไปครับ Brigade ฮะ ตรงนี้สุ่มทำ
This is elven land
damage 2แต้มและโดนไปฮะ 2 แต้ม
upon which your kind dies.
โอเคฮะ ability มาช่วยหน่อยแล้ว boost ไว้อย่าให้ Brigade ตายนะฮะ boost 2แต้มเลื่อนปุ๊บขยับปั๊บทำ damage 2แต้มเหมือนเดิมอีกสักทีหนึ่งฮะ เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย ถ้าไม่มี Thunder ก็น่าจะรอดจริงๆอยากได้อีกทีหนึ่งนะ แต่เลือด1แต้มฮะเก็บไว้ดีกว่า ออกมาเป็นการ์ด boost นะฮะเพื่อนร่วมทีมได้2แต้มนะฮะก็โอเคเลยแบบนี้ค่อยคุ้มค่าในการขยับหน่อยไปฮะ Dragoon วางแนวหลังแล้วขยับฮะทำ damage อีก2แต้มครับ เรียบร้อย ออกมาเป็นโอสเปียทิปอสรีฟนะฮะตรงนี้ 9 แต้มเลย ไม่แน่ใจว่ามีเซเลโนฮาปี้หรือเปล่าฮะกินโอสเปียทิปนี่จะเจ็บมากๆเลย ตัวจะใหญ่มากๆฮะไม่รู้แหละตอนนี้ขยับก่อนตอดไปอีก 2 แต้มฮะแล้วก็ไปโดนแต่ตัวนั้นนะสุ่มได้ไม่ดีเลย เหลือ 2 ใบสุดท้ายฮะแล้วฝั่งเขาใช้ ability แล้วฮะเขาน่าจะรู้แหละว่าเขาแพ้ไม่ได้แล้วฮะโอ้โหและตัวใหญ่มากเลยครับ17 แต้มอะแต่ไม่มี ability อะไรนะฮะโอเค เราต้องขยับอีกสักทีหนึ่งละใบนี้ฮะขยับได้สูงสุด 3 ใบนะจริงๆถ้าเอามา combo กับอีกใบหนึ่งมันจะดีกว่านี้แต่ตอนนี้ทำได้แค่นี้แหละฮะอ่ะขยับแค่2ใบพออย่าเยอะ โอเคฮะตอดมาได้อีกนิดหน่อยแล้วก็จบ turn ใบสุดท้ายฮะ Geralt of Rivia ฮะลงมาแต้มเฉยๆนะเราไม่มีเลือดมากกว่า 9 นะฮะซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าเราสามารถเก็บชัยชนะ 2-0 ไปได้เลยนะฮะเนี่ยฮะเดี๋ยวขยับอีกรอบหนึ่งแต้มก็จะมาเป็น 29-23 จริงๆสู้กับ monster นี่ยากกว่านี้นะฮะถ้าเขาไม่พลาดในช่วงแรกเนี่ยเพราะว่าถ้าเราเจอตัวใหญ่ๆนี่เราทำอะไรไม่ได้เลยเนื่องจากการ์ดของผมฮะยังมีน้อยอยู่นะฮะแล้วก็ไม่ค่อยมีการ์ดเด็ดๆเท่าไหร่ต้องใช้เวลาฟาร์มกันนิดนึงฮะทั้งอทั้งกุญแจในการเปิดหาการ์ดในช่วงนี้ก็อาจจะเล่นได้แค่เนี้ยฮะพวก starter card ก็ถ้าหากคุณถูกใจอยากดูต่อก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฮะสวัสดีครับ